สวัสดีครับวันนี้มารีวิวตลาดนะครับ ตลาดถนนกลางเมืองขอนแก่นครับตรงนี้ครับ ช่วงบ่ายห้าโมงเย็นลงไปก็คนเริ่มมา วางขายของแล้วแถวนี้ร้านอาหารก็เยอะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน บรรยากาศช่วงบ่ายหกโมงเย็นนะครับ ดู ดู เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน ว่ามีอะไรขายบ้าง มาซื้อผลไม้ด้วยนะครับตอนนี้ โลละสี่สิบบาทนี่ เป็นมังคุด โลละสี่สิบบ่ครับ อ๋อ มังคุดโลละสี่สิบบาทอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็น บักไฟบ่วะบักลิ้นจี่ ลิ้นจี่โอ้หน่วยใหญ่เติบตัวนี้ ดูทุเรียนครับทุเรียนนี่สองร้อยกว่าบาท <laughs> ครับผม ครับผมโอ้ มีลองกองอันนี้เขาเรียกล่องกองใช่ปะ สอนแต่บอกไฟหน่วยไงดีนะ บอกไฟหวานมาครับอ้นบอกลิ้นจี่หวานดีป่ะครับพี่ บอก อ๋อ ฮะ บอก อ๋อลิ้นจี่จักรพรรดิอ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตทางนี้เข้า น่าจะมีคนรู้จัก <laughs>
โอ้ไอ้อันตัวนี้
ฮะ สวัสดีครับขายอย่างน้อคือทักทายคือรู้จักผมเลยตอนนี้ <laughs> เจ้เออเจ้งั้นวะเออเห็นละไทย
ไอ้
เจ้ขายดีวะครับ
ขายดีอยู่จ้า
โอ้มีหอดเพชรบ่เพชรบ่
งานครับผม
ใส่กรอก
การอยากได้เพชรก็นี่ก็กินพริกน้ำครับ
โอ้ที่ โอ้
พี่อานขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับผมหมอทายรถแล้ว <laughs> โอ้นะ
ไก่แท้คนกาฬสินธุ์เนี่ย
อ๋อผมกะทินั่นแล้วผมก็มาหาเที่ยวเล่นแมงสละ ครับ <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับน่ารับประทานน่ารับประทานเดี๋ยวกันอยากถึงมาอุดหนุนแบบจะไปหาซื้ออันนั่นกัน
บุฟเฟ่จ้าค่ะบุฟเฟ่
อืมครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้ได้ เออถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> นะฮะ อืม อืม ยำมะม่วงห้าสิบบาท ครับ <chuckles> นี่เป็นร้านส้มตำราตรีครับเนี่ย อันนี้เป็นตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์นะครับ แถวนี้นะครับ ชื่อตลาดนะครับผม
พี่ยังนอนอยู่ไหนได้ปะ
โอ้ดูหอยเขาสิครับ มีทั้งอะไรครบถ้วนเลย ครับ มีทั้งปูด้วย โอ้ย ตำทุก เนื้อกระถินเม็ดกระถินเม็ดผักเกษตร มีทุกอย่างตำแตงมีหมดเลย ร้านถัดมาครับ นี่ข้าวราดแกง <coughs> ไข่พะโล้ด้วย น่ากิน <chuckles> นี่ย่ายต้มไข่ปลาบ่ แกงไข่ปลา
แกงส้มจ้ะ
แกงส้มไข่ปลา อืม มีไข่พะโล้ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ก็มี ผัดพวกนั้นก็ผัดปลาดุก ทอดปลา นี่อะไรเนี่ย โอ้ เหมือนกันไก่เลยนะเนี่ย
ถ่ายรูปคู่คนดังหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอขอถ่ายรูปหน่อย อืมเรื่องไหน
อืมแต่ครับ
ไม่อันนี้
<laughs>
เว้นเว้นมาไป
กุ้งกุ้งพิเศษเป็นบ่
ใส่สามกล่องได้แล้วค่ะ
อะไร
ธรรมดากี่บาทคะ
ธรรมดาสี่สิบห้าครับ
ไทย ร้านผัดไทย
เอาธรรมดาห้าสิบกล่องหนึ่ง
ผัดไทยหอยทอด
สามกล่อง
ร้านเนี้ย
เป็นสี่กล่องใช่ไหม ธรรมดาสามพิเศษหนึ่งครับ
ฝั่งด้านโน้นข้ามไปก็จะมีพวกคอหมูพวกอาหารพวกข้าวขาหมูนะถัดไปนะ ข้ามไปฝั่งด้านโน้นนี่ร้านนี้ก็เจอแล้ว ข้าวขาหมู เดี๋ยวหาซื้อ ร้านนี้ร้าน ขายอย่างเนาะขายผัดกะเพราบอก
ผัดกะเพรายังครับ
โอ้ เขา ร้านผัดกะเพรา
อะไรด้วยกัน
ครับผมครับครับ
ผัดกะเพรา
ครับเดี๋ยวอยากกันอุดกลับมาอุดหนุนไปซื้อผัดไปซื้อผลไม้กันนะ
ครับผม
ร้านยำ ร้านกับข้าวเยอะมากครับ หาป่า ผัด สตอ หลายอย่างมากเลย ไม่รู้ว่าจะเรียกกินอะไร คนมานั่งกินเยอะครับช่วงคืนครับ
ไม่ฉันไม่ได้นะ ของเงินไปเราฉันเรียกกินเถอะ
นี่น่าจะเป็นร้านข้าวมันไก่
ยังมึงไปยัง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็เป็นร้านนี้แหละครับนี่แหละ
กาแฟสองแปด
ล้างจานจักบาทครับ
อะไรนะคะ
จานละเท่าไหร่ครับ
ค่ะไทยลาวห้าสิบบาทค่ะแกงไก่หกสิบ
อ๋อ
ถ้าผสมอะไรที่มีไก่ก็จะหกสิบบาทค่ะ
อันนี้เป็นข้าวปุ้นแล้วอ๋อข้าวปุ้น
ขนมจีนซาดิสค่ะ เลขอะไรนะคะ
ดู ดูผักเขาเลยครับโอ้โห ผักนี่ตักได้ตามต้องการเลย
รอยกิ๊กจับไปหน่อยไหมคะ
ร้านขนมจีนซาดิส
รอยกิ๊กจับไปหน่อย
นี้แวะมากินได้เลยนะ เขาเรียกตลาดโต้รุ่งใช่ไหมพี่ แถวนี้ตลาดโต้รุ่งไหม
ตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์ค่ะ
ครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ดูค่ำคืนบรรยากาศมันก็คนมากินก็ทยอยมากินเยอะอยู่นะบางครั้ง ก็ กลางคืนก็เริ่มมากินเยอะแล้ว นี่ร้านนี้ร้านถัดมา ร้านข้าวขาหมู มีก๋วยจั๊บอยู่เลยครับเนี่ย
ค่ะมีก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บคนจีนน่ะก๋วยจั๊บหมูกรอบค่ะ
อ๋อเหรอ
ก๋วยจั๊บหมูกรอบ
โอ้โหก๋วยจั๊บหมูกรอบเลยเหรอยาย
ใช่ก๋วยจั๊บหมูกรอบ มีเครื่องในมีไส้ค่ะ
ขอขออนุญาตหน่อยนะถ่ายลงช่องผมหน่อยนะ
ได้ครับเอาเลย
เพราะเพราะมีเพราะว่าไอ้ครับ มีคนดูอยู่
ได้เลยค่ะ
อู้ ขายถ้วยเท่าไหร่ยายนะ
ก๋วยจั๊บราคาเดียวเจ็ดสิบบาท
อ๋อ มันเป็นก๋วยจั๊บแบบขาหมูก๋วยจั๊บเครื่องในด้วยนะครับ
ก๋วยจั๊บเป็นถ้วยอยู่ข้างบน
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บหมูกรอบนะครับตรงนี้ <coughs> โอ้โห มีแต่ร้านที่แบบ น่ากินทั้งนั้นนะโอ้โห ต้องถ่ายท่านผู้ชมดูหลายๆร้านก่อน ถ้าใครอยากมากินมากินได้แถวถนนกลางเมืองเนี่ย อันนี้ร้านอะไรเนี่ยร้านขายยำต้มยำ <laughs> ร้านยำเหรอ ขายยำต้มยำ ยำดิบหรือยำสุกครับนี่พี่นี่
ยำสุกค่ะ
โอ้ป่ะ อ๋อบ่ มีหลายอย่าง เออ น่ากินครับ มีหลายประเภทยำหลายประเภทเนี่ยน่ากินทั้งนั้นครับตลาดเนี่ย <laughs> แหนม ร้านแหนมขายแหนมคุก
ซิมบอ
<laughs> ขออนุญาตไทยท่านผู้ชมมึงไงเด้อ
ซิมบอ
<laughs> โอ้ยผมว่าท่านอีก
กินบอซิมบอซิมให้แน่
ซิม
หนูเบิ่งอยู่ในอัน TikTok อยู่เด้
บ่
แมนในอ่านบ่อ่านกาฬสินธุ์
แม่นครับ แม่นครับ
เนี่ยนั่งนั่งนั่งกินกินกิน
ผมอันไม่ผมไม่ได้คิดเจตนาซื่อๆผมว่า
นั่งเลย บอ
<laughs> โทษทีโอ้
นั่งนั่งนั่ง
รู้จักรู้จักโอเคครับโอเค
เอ้ยนั่งนั่งนั่ง
เอาเอามาลองดูแล้วกันครับ
เออพี่บอก
ขอบคุณแม่ค้ามากเลย เอามาลองดูครับเนี่ยครับกะแล้วแต่สิจัดนะครับแบบเนี้ยแหนมคุกยังไงล่ะครับเฮ็ดรถครับ
อ่า นั่งเลยค่ะนั่งเลยเดี๋ยวจัดให้กิน
ครับโอ้นี่บ่เขาเอิ้นแหนมคุกว่าติ
แม่นอันนี้ปอเปียะ
โอ้
ห้ามตีร้านหนูเด้อ
พอปกติครับ
<laughs>
อืมเดี๋ยวใส่อันนี้ด้วยใส่พริกผงใส่อะไรด้วย เข้าท่าดี อืมประมาณนี้อืม อ๋อใส่พริกนี้ด้วยเออ นี่เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ครับ <laughs> ขอบคุณแม่ค้ามากเลยวันนี้ อืม
นั่งเลยนั่งเลย
ครับผม มาครับ แหนมแหนมแหนมคุกลองดูดิ ร้านนี้นะครับเนี่ยร้านสายฝนแหนมคุกนะครับอย่าลืมมากินกันนะครับ เออ เนี่ยครับร้านสายฝนแหนมคลุก นะครับ เดี๋ยวลองว่าจะอร่อยไหมพอดี ต้องขอบคุณพี่แกมากครับที่มาเจอผมแล้วรู้จักผมครับ เออ <coughs>
แซ่บบ่ครับกับข้าว
ครับผม <laughs> ลองเบิ่งแหละครับผม ผมลองเบิ่งกัน ลองดู อืม หอม อร่อยใช้ได้นะ หอมมากเลย กินครั้งเดียวนะหอมปุ๊บเลยอร่อย อืม รสชาติดีนะแหนมแกนะ รสชาติดีมาก ผมชื่อจริงๆครับตลาดเนี่ย ตลาดแห่งนี้นะมีหลายตลาดนะ ตลาดอยู่ขอนแก่นนี่ริมบึงแก่นนครก็มีตรงนึง อืม อืม ครับครับ <laughs> แล้วก็ซื้อผลไม้กลับบ้านด้วย ก็จะซื้อเงาะเงาะ ไปแช่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆ อย่าลืมแวะมาใช้บริการด้วย ถ้าใครอยากกินแหนมคลุกนะ เรื่องร้านนี้ร้านสายฝนแหนมคลุก ในตลาดแห่งนี้นะครับ อร่อยเยี่ยมมากสมชื่ออร่อยจริงๆครับที่ติดป้ายไว้อร่อยจริง นี่ครับร้านนี้ก็มีผัดเผ็ดหมูป่าเหมือนกัน ร้านค้าอาหารตามสั่งครับนี่ โอ้ มีอาหารแบบแบบชนิดป่าๆก็มีนะผัดเผ็ดหมูป่าก็มี อืมผัดเผ็ดหมูป่าก็มีติครับ <laughs> โอ้ครับผมโอ้ อาหารหลายประเภทตัวนี้ นี่ผัดไทยโคราชครับ ผัดไทยโคราชกระทะกระทะยักษ์ เป็นพวกนี้เลย อ๋อผัดไทยโคราช
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ครับ <laughs> ขอขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ได้ค่ะลูกค้า
ก็มีคนดูอยู่ครับ <laughs>
ค่ะค่ะ
คนคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแหล่ใน YouTube ครับ อันอันคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแหล่ใน YouTube ครับ ครับแม่นครับ ครับแม่นครับ ครับ ขายทันละราคาสักบาทละครับ
นี่ราคาห้าสิบบาทค่ะลูกค้า
อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อ
แกเหมือนเล่นๆนะแต่แกดีแกเรียนมาเรียน
คนก็มานั่งกินอยู่นะครับคนมาอุดหนุนอยู่ <laughs> บรรยากาศตลาดนี่ดู ผมเดินถ่ายมาแต่ตรงด้านโน้นเลยนะ ตรงด้านโน้นแล้วแถวสี่แยกไฟแดงฝั่งด้านโน้นเลยนะ เดินเดินมาเรื่อยๆนะก็พยายามจะถ่ายให้ดูทุกร้านนะฮะแต่ว่าก็คงไม่ทุกร้านเสมอไปฝั่งด้านนั้นก็เป็นน้ำมะพร้าวครับนะแต่ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็ร้านขายอาหารเยอะเลย พวกเกี่ยวอาหารนะ พวกผัดพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูร้านต่อไปนะอ่ะ อันนี้ยังเนี่ยอันนี้ร้านยังเนี่ย <laughs> กระเพาะปลาโอ้ร้านกระเพาะปลาเนาะร้านเนี้ยเออ อืมร้านกระเพาะปลานะครับ ขายแล้วเท่าไหร่ยาย สี่สิบห้าอืม ครับครับ เดี๋ยวเดินซื้อผลไม้ก่อน <laughs> แป๊บนึง นี่ก็อาหารตามสั่ง ร้านเซมอน
แล้วกี่ห่อคะ
อ๋อยำน้ำปลาร้า กุ้งดอง <laughs> ร้านผลไม้ ยาย ยายเอาบักงอให้จักห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ซื้อเงาะไป <laughs>
เป็นไรสดบ่
เออถ่ายขอถ่ายลงช่องให้ได้ยัย
จ้า จ้า
เออมันก็มีคนเบิ่งอยู่ดอก <laughs>
แอนมาใส่ครับแอน
ฮะ
มาใส่ครับ
ไม่รู้จักไอ้บ่
ใส่ครับ
เออ
ก็บอกว่าแม่ไอ้อันแต่แม่
เออแม่นเนี่ย
ช่องใดล่ะจ้า
<laughs> ช่องคนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่ใน YouTube ครับ
กาฬสินธุ์คือกันตอนนี้จ้ากับคนกาฬสินธุ์คือกันนี่
บ่ โอ้มาขายของพี่
จ้า
เออ
แนะนำเพิ่นมาเลยจ้าคนกาฬสินธุ์นี่
ครับผม ถ่ายโฆษณาให้นำเด้อนี่ <laughs> ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เออ อัน ไอ้ตลาดนั่นเนาะยายเนาะตลาด
ตลาดโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์เนาะ
จ้า
ตลาดตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์ในจังหวัดขอนแก่นครับมาซื้อกันได้เลยนะครับ อาหารเยอะผลไม้ก็มีนะครับโอเคห้าสิบบาทเนาะยายเนาะ
จ้า มาเฮ็ดงานที่ไส
ฮะ
มาเฮ็ดงานที่ไสคือมาเรื่อย
โอ้ยผมมาหาเที่ยวเล่นนี่ซื้อแล้วหาเที่ยวเล่นถ่ายคลิปถ่ายเดือไปกันละ
คันเด็กน้อยวัยรุ่นเขาสิติดตามไงจ้ะเออแม่นแม่น
<laughs> โอ้บอก โอ้ ครับผม ครับผม <laughs> ซื้อ ซื้อไปกินนะซื้อเงาะ ซื้อเงาะไปกินครับ ไปแช่ตู้เย็นกิน
เงาะโรงเรียนหวานสดใหม่ทุกวัน
บ่ครับ
จ้ะ
อ๋อครับผม อืมขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผมซื้อไปกินเมื่อนั้นก็หวานอยู่
จ้ะ
มาซื้อกับยายเมื่อนั้นจำได้บ่ ไอ้ที่ว่าบักมังคุดกับบักเงาะ
โอ้
<laughs>
แม่นแม่นแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดบ่
แม่นครับ
เออ
ผมมาซื้อกินมั่งได้เลยนี่
จ้ะ
กับผมนี่แหละ
ใหม่สดทุกวัน
บ่บ่เออเว้าให้ท่านผู้ชมฟังโลดครับ
ค้าเลย จ้าเลือกได้เลือกได้ทุกอย่าง
เออ
ร้านนี้เลือกได้จ้ะ
เว้าให้ท่าน เว้าให้ท่านผู้ชมฟังโลดขายเป็นเป็นโลเนาะยายเป็นจังได
ขายเป็นโลกิโลละห้าสิบบาท
เออ
เป็นผลไม้คัดเกรดจ้ะ
บอกเออบอกท่านผู้ชมนะครับว่าบักบักมังคุดนะครับโลละห้าสิบกันบ่
แม่นจ้ะมังคุดกับโลละห้าสิบลองกองกับโลละห้าสิบจ้ะ
โอ้ครับ
ทุเรียนกับมีจ้ะทุเรียน ทุเรียนกิโลละร้อยห้าสิบบาทจ้ะเนื้อเนื้อคัดเกรดเลยจ้ะทุเรียนจ้ะคัดเกรดอย่างดีจ้ะรับประกันเนื้อ
โอ้ ครับ อืมครับ ครับ
รับประกันเนื้อจ้ะถ้าทุเรียน
ครับผมครับ <laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับเออ
แวะมาได้แวะมาได้ค่ะ
เออครับแวะมาซื้อน้ำเพิ่นโลดครับแต่ผู้ใดอยากได้แวะมาอุดหนุนเขาได้ครับถ้ามาที่ตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์ในจังหวัดขอนแก่นนะครับช่วงเวลาบ่ายห้าโมงเย็นลงไปก็เริ่มกลางตลาดแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เริ่มกลางตลาดแล้ว ถึงพระตาถึงถึงจักทุ่มครับเนี่ย
ตีสอง อยู่ร้านอยู่ร้านนี่จะถึงฮอดตีสองจ้ะ
ถึงกี่ทุ่มอะ ฮะ
ตีสองอยู่ร้านเด้อจ้ะถึงฮอดตีสอง
โอ้ตอนตีสองว่าตลาดนี่ไหม
มาได้ ตลาดนี่เขาจะปิดประมาณตีสี่อะจ้ะ
ติด
ตีสี่ก็เริ่มเริ่มทยอยออก
ตีสี่เนี่ยนะ
แต่แต่แต่คันบางร้านนี่เบิดเร็วเพิ่นก็เก็บห้าทุ่มจ้ะ
โอ้ป้าที่เปิดตลอดเลยนะเปิด
จ้ะ แต่ระยะเวลาเพิ่นให้ตีฮอดตีสี่จ้ะ
บ่ครับ
จ้ะ
โอ้ โอ้
ใครอะไร
ครับ <laughs> คนก็ขอถ่ายรูป <laughs> เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย <laughs>
ถ่ายรูปคู่ได้ไหมพี่
ฮะ <laughs> เดินถัดฝั่งด้านโน้นมาฝั่งด้านนี้ เออ นี่ครับ ทางฝั่งด้านนี้ก็ มีอาหารเล็กน้อยอยู่เนี่ยเขาเรียกยังไงยาย
ซูชิ
ซูชิเลย
จ้า
ก็หลายเดี๋ยววะ
จ้า <laughs> ด้านโน้นก็มีนะ
ครับ
จ้า น้องจ๋ารับไหมคะแวะดูก่อนได้จ้า
ขายทั้งลอตเตอรี่ด้วย
รางวัลรางวัลก็มีนะ มีทั้งความอร่อยมีทั้งรางวัล
ครับผมขายลอตเตอรี่ด้วย <laughs> โอ้ร้านโอเอร้านโอเอซูชิเลย
จ้ะ
ซื้อร้าน <laughs> ชิ้นละห้าบาทพอซื้อแล้ว
จ้าลูกจ๋าว่า
คุณตีริสวน สลัด รสนะ